เฮ้ย หัวเก่า ซ้ำหำอีกแล้ว บัว สองต้นน้อยๆบัว มีเยอะนี่คนตัวหน่อยกกหนึ่งอีกแม่คุดวะ นี่ครับผม
ทางไหน
เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เออขามหน้ามามีไพ่นั่นดอกขามมาได้ดอกนี่ มันเป็นเกาะนาคี
ไปทางไหนอ่ะ
เอ้ยฝามันหัวใหญ่ครับผมนี่ นี่ กก หัวลงบักยางไง เขาเพิ่มหาเขาให้เขาปุ๊กมาให้ยัง นี่ครับพอมันใหญ่มึงติงเพิ่นลง
หอเขาเป้
เอามาให้ยังนี่ เออ หัวนี่ก่อน งัด งัด งัดแตก แตก จึกเออถึกกะ ถึกกะถึกกะ โอ้ยนี่ครับผม นี่ ใหญ่ๆคำโตๆครับผม ไหน สิงห์ไม่เคยยอมใคร นี่เบื้องในต้นครับผมนี่ นี่ก็มวย มวยไล่มวยไล่ สวัสดีครับผม มาบ่ได้ก็บ่ต้องมาสู่มาหยัง
<laughs> หาต้นมันเนาะ
มาหายังอยู่นี่
เห็นแต่ต้นใต้
ตายต้นตาย จักมันสิมุดมาหยังดอก
หืม
มุดมาหยัง นาคีนาคา เหยียบมันเลยนะ
ไหน <laughs> ต้นยางใหญ่
มาเห็นพอดี
<laughs> ยางใหญ่ สามหัวยางใหญ่ มีต้นเดียวบ่ แม่ต้นน้อยดิ
นั่นเด้งยังหยิบไปนั่นนั่นนั่น
อืม เนาะ
หายกบหายนั่นหมด
บ่เห็นดอก อืม อืมอืม
หัวเก่าหัวเก่าบักจังใหญ่ คนนี้เด้อหายหัก
อืม เรายังมาถึงก็ไปห้อย
พวกเขาจะให้คนเห็นอย่าง โอเคครับผม